คนหุ่มคัก ผู้ใดก็มักเนาะ เห็ดป่า
แดง อืม โอ้จะแซ่บจัง นี่เด้ โลจัง
ถามเพิ่นเบิ่งแม่ค้าโลจักบาทจ้ะ
อันนี้จะ
จานจักบาทต้องวางสิแหม
ขายเป็นจานจานละห้าสิบบาทค่ะ
จานละห้าสิบบาท อ๋อ ปานไข่เป็ดไข่ห่าน ฝนดี ฝนดีก็เลยหลาย โอ้เพิ่นมีไว้ให้ซิมพร้อม
จ้ะแม่ ซิมเบิ่งก่อนแม่บ่ซื้อบ่เป็นหยังหวาน
ซิมแล้วจ้ะเมื่อกี้เพิ่นอาเพิ่นซื้อไปมัดหนึ่งก็เลยซิมเบิ่งมันหวานอีหลี
จ้า มันละซาวจ้าหวาน
บักม่วงพายเซ่เลยยี่สิบบาท
เดียว แม่น
อันนี้บักม่วงแก้วขมิ้นเนาะ
แม่น
เบิ่งดู หลายคักบ่ บรรยากาศจ้ะพี่น้องคนหลายหลาย ผู้ใดก็ พากันไปเที่ยวมาเพราะว่ามันเป็นวันหยุดเนาะ โอ้ดูนักท่องเที่ยวมีแต่คนต่างถิ่น อยู่กลางภูกลางเขา หนังควาย หนาดีเนาะ เนี่ย มาครับ อันนี้ของดีกระเทียมโทน บ่ฮู้ว่าถุงจักบาทเนาะ ปลาลูกคอกก็มีขายเด้อบัดนี้พี่น้องบ่ได้ไปสอนยาก แต่เพิ่นเฮ็ดเป็นแพ็คไว้ ให้ปลาลูกคอก อันนี้ข้าวเกรียบข้าวโป่งป๊าดสีมาสดงามแท้ สีสีงามขนาดเนาะพี่น้อง สีงามคัก อันนั้น นี่ล่ะบรรยากาศของตลาดเพิ่นพี่น้องค่ำเท่าใดคนหั้งมา คนหลาย อันนี้หอมเบิดทุกตัวบ่แม่ อืม แมงดา อันนี้คือปานนั่นใช่ไหมอยากกินต้มลอกออกออกลอกแท้
ปลาไข่แปดสิบโลโลได้ถุงตัวน้อยก็แปดสิบบาท
เพิ่นสะออน อันนี้เพิ่นเอิ้นปลาหยังแม่ค้า
ปลาอีไข่จ้ะ
ตัวใหญ่กว่าทางขอนแก่นแท้ ปลาอีไทย
มันเป็นน้ำน้ำจ้า
สิแม่นอยู่มันอุดมสมบูรณ์กว่ากันเนาะอยู่แถวบ้านตัวน้อยน้อย
จ้านั่นน่ะเป็นน้ำน้ำจ้า เป็นน้ำเขื่อนของมันนี่แหละเขื่อนมันเลิก
เป็นน้ำเขื่อนคือว่าล่ะ
อันนี้เขื่อนเป็นเขื่อนเขื่อนน้ำใสๆเห็นไหม
เฮ็ด จ้า
เขื่อนหิน
โอ้อลังการงานสร้าง มีแต่บึกบิ๊กๆทั้งนั้นเลย น้องวัว น้องวัวน้องควายเพิ่นว่า
จ้า
สามร้อย
อันนี้งัวอันนี้ควายจ้า
จ้า หลายบ่คะพี่น้อง เห็ดหลายคัก จ้ะ อันนี้ดอกกระเจียว อยากหยังบ่ เห็นแล้ว อยากหยังบ่ แพ็คไว้อย่างดีเลย แม่เป้ง อันนี้ คุณลอก โอ้ ต้นใหญ่ลำใหญ่เป็นตาแซ่บแท้ พู้นน่ะหน่อไม้ป่า ถุงบักใหญ่ อันนี้คุณผำ
ให้ทำค่ะ
คุณผำ งามเนาะ เขียวดี
ย่างจะ สอนน้อง
อันนี้ไปใส่อ่อมได้เป็นหยังไง
คุณให้จ้ะจำได้
คุณไฮ อันนี้มันเป็นสมโภค <laughs> ว่าว่ามันต้นอันอิหยังเกาะ เห็นไหมดอกยอดอันนั้นแหมยอดพริกกินเมี่ยงแหม
ใส่แกงเห็ดใส่ต้มอึ่งเนี่ย
ใส่แกงเห็ด
จ้ะ ผู้ใดบ่มักเผา ผู้ใดบ่มักควัน เพิ่นเผาไว้ท่าพร้อมอย่างดี
มีต้มอันนั้นเผาจ้า
นี่จ้ะ อือ เผาไว้ท่าอย่างดี
เผาไข่เคียงให้พร้อม